จะให้เพื่อนๆดูช่วงล่างห้าตันครับ โอ้โห ยี่สิบมิล หกแผ่นครับ ของเดิมซ้อนอีกหนึ่ง สุดจัดเลยคันนี้ ดูโช้คไขว้มีประมาณสองคู่นะ โช้คหลักอีกหนึ่งคู่ โช้คทั้งหมดหกต้นครับ เพลาลอยช่างนบของใหญ่นะฮะ แปม นี่ฮะ ใส่ลูกยางกันกระแทกนิดนึง เพื่อไม่ให้แหนบตีกันเสียงดัง แหนบชุดบนมีประมาณแค่สามแผ่นนะครับ ใส่แหนบครอบหูด้วยนะ แหนบครอบหูก็ดีนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้หูแหนบขาดแล้วไปต่อไม่ได้ ถ้าหูแหนบขาดแล้วก็ยังไปต่อได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แหนบครอบหูเขา เขาจะหนา โอ้โห ช่วงล่างโคตรแน่นเลย สุดยอด เป็นเพลาลอยเบรกเดิมครับ ให้ดูครับ นี่ โอ้ไฟท้ายก็กินขาดแล้วครับ ดูเลยฮะ ล้อจะอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ล้นเท่าไหร่ กำลังสวยๆ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ หกน็อต เพลาลอยช่างนบของใหญ่ครับ สุดจัดเลย ใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ย ใช้ขอบสิบห้านะฮะ ออบลึกมาก เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ เน้นการบรรทุกครับ นี่ฮะ ไม่ได้ย่อนะฮะ เน้นการบรรทุกเลยแบบนี้เลย คอกเตี้ยครับ คือที่เห็นเห็นก็เฉพาะคอกก็เป็นหมื่นแล้วผมว่านะ เพลาลอยนั้นก็ตีไปอีกประมาณหกเจ็ดหมื่นยางโช้คแหนบแปดหมื่นช่วงล่างเก้าหมื่นไฟท้ายอีกหมื่นถึงว่า โอ้โห ดูไฟหน้าป๊าด ดูล้อหน้า สวยครับ แต่งสไตล์นี้ก็สวยนะสำหรับรถที่เป็นรถคอกเตี้ยนะ เน้นการบรรทุกหน้าโหลดนิดนึง เวลาที่รถเพื่อนๆ ถ้าเอามาปรับแต่งแล้วเอาไปบรรทุกเนี่ย ถ้าไม่ได้โหลดหน้าช่วยแบบนี้เนี่ยนะฮะ หน้ารถจะลอยขึ้นเยอะนึกออกไหมครับ แต่ถ้ารถที่เขาจะเอาไปบรรทุกโดยตรงเนี่ย ตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเขาเสริมแหนบด้านหลังเพื่อจะไปบรรทุกให้หนักนะฮะ หน้ารถของเราควรจะต้องโหลดลงนิดนึงนะอย่างน้อยๆต้องหนึ่งนิ้วนะครับ โหลดสักหนึ่งนิ้วก็สวยแล้วครับ เวลาเราบรรทุกปุ๊บเนี่ยหน้ามันก็จะลอยขึ้นมานิดนึง มันรถมันก็อยู่ทรงเสมอๆนะฮะ เราก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ โอ้โห แจ่มเลย ดูดิ สวยป๊าดดู <laughs> หลายตังค์อยู่นะฮะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยแบบนี้ โอ้โห คอกเตี้ยครับ คอกเตี้ย สุดยอด โอเค ให้ดูแค่นี้แหละครับ